โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Minecraft แล้วมาดูกันดีกว่าว่าผมจะเจอกับอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยใต้ถ้ำ การเอาชีวิตรอด และการต่อสู้กับ monster การผจญภัยสุดทรหด เราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะเอาชีวิตรอดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่ และนี่คือเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Minecraft เริ่มที่วันแรกผมได้มายืนโง่ๆอยู่กลางทุ่งหญ้า ผมจึงเริ่มพาคุณผู้ชมไปเอาชีวิตรอดด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มจากสำรวจพื้นที่ใกล้ๆบริเวณนี้ก่อน เพื่อที่จะมาดำรงชีวิตรอดในคืนแรก ผมจึงเริ่มทำการตัดต้นไม้เพื่อที่ทำอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอด หลังจากนั้นก็ไปหาหินเพื่อที่ทำอุปกรณ์ยุคหิน เมื่อผมคราฟอุปกรณ์เสร็จหมดแล้ว ผมจึงได้ไม่รีรอที่จะทำการเอาชีวิตรอดในวันแรก และแน่นอนว่าสิ่งแรกที่ผมทำก็คือหาอาหารเพื่อที่เราจะไม่หิวตาย และก็อย่าลืมหาเตียงกันด้วยล่ะขอโทษด้วยแกมันจำเป็น
<laughs> ได้เตียงมาแล้วนอนฝันดีแล้ววันนี้
ก่อนที่จะนอนผมต้องหาพื้นที่ปลอดภัย
โอ้ยนอนดีกว่าเฮ้ยได้ถ่านมาแล้ว อืมเอาไปเผาเนื้อเลยอิ่มแล้วฝันดีทุกคน โอ้ยเช้าวันสดใส อืม ทำอะไรดีวันนี้ โอ้ยเจอถ้ำว่ะ โอ้ย creeper creeper คลิปป่วยหัวเคอร์อืมคลิปป่วยหัวเคอร์คลิปป่วยหัวเคอร์เหรอ เอาไหม ว้าวเจอถ่าน
ถ้ำแห่งนี้เปรียบเสมือนกับขุมทรัพย์สำหรับผมในตอนต้นเกม เพราะมีแร่เยอะมากๆ
ขออนุญาตขุดไปแล้วนะครับอืมเหล็กด้วยเอาให้หมดกินให้หมดอย่าให้เหลือเพื่อประหยัดอืมเอาแร่มาเผาเลย เว้ย รวยจังเลยเว้ยต้นเกมโอ้โหเจอของเพียบเลยอืมเคลียร์พื้นที่ก่อนเลยอืมทำบ้านทำบ้านขุดให้หมดขุดให้หมดขุดให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลืออืมดินนี่ของพี่
ไหนมาเดินสำรวจหมู่บ้านวิลเลเจอร์เลยดิ
เฮ้ย ดูซิว่ามีอะไรให้เราโจมั่งโคตรจะโชคดีเคลียร์พื้นที่ให้ด้วยครับอืมผู้มีพระคุณนะโอ้ย smithy <laughs> ทุกคนรู้ดีว่าผมเจอ smithy แล้วมันต้องมีการขโมยกดขึ้น เปิดโอ้ย โชคดีไงเป็นไง โหมาโคตรรวยต้นเกมเลยเจอเพชรสามเม็ดโอ้โหโคตรตึง <laughs> เอาไปทำเป็นอะไรดีอะ pickaxe ไหมตัดไม้กลับไปด้วยตรงนั้นต้นไม้ไม่มีเลย โอ้ยถึงบ้านแล้วตั้งแคมป์เลยปักไฟให้หมดเดี๋ยวซอมบี้เกิด ทำ pickaxe เลยกึ๋ยๆตึงๆหอม โอ้ยทำน้ำด้วยอืมเดี๋ยวก่อนนะทำฟาร์มเราต้องทำฟาร์มนะ เดี๋ยวไม่มีข้าวกินอ่ะ อืมวางน้ำนี่ไงได้น้ำ infinity แล้วทำฟาร์มฟาร์มอืมทำกับข้าวกินแล้วอืมปลูกข้าวเลยเงี้ยเฮ้ยมันต้องมีเมล็ดข้าวอีกดิว่าไปไหนกันหมดเนี่ย นอนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวซอมบี้เกิดโอ้ยเช้าแล้ว โอ้ยต้องหาข้าวหาเมล็ดหญ้าตรงนี้ต้องมีแน่เลยอ่ะตรงนี้มีเป่าโอ้ยไม่มีเลยโอ้โผล่มาหน่อยขโมยหน่อยละกันนะ นี่อืมขออนุญาตเอาขโมยไปแล้วนะเอาข้าวมาแลกเอ้ยเอาปลูกต่อดีกว่าข้าวปลูกแครอทเลย มีในตัวโอ้ยมี potato อืมปลูกให้หมดเลยจู้ แปะ นี่ยังมีบีทรูทอีกนี่แปะเลยไงมีข้าวนี่ไว้ ล่อวัวไงล่อวัวเลยนะนี่ลงมาในรูพี่เลยน้อง ลงไปสิครับพี่ลงครับนั่นแหละมึงด้วยอีกตัวหนึ่งไงลงไปเลยนี่อืมอืมอืมเซ็ตหยอกกันนะ
อย่าลืมเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮาฟู
หลังจากที่ผมเคลียร์เรื่องอาหารเสร็จแล้วผมจึงได้เตรียมอุปกรณ์พร้อมที่จะลงเหมืองอย่างเต็มที่
อุ้ย รูอะไรเนี่ยหูรูเก็บถ่านให้หมดเลยเอาให้หมดอย่าให้เหลือถ่าน เฮ้ยกูลืมน้ำนี่หว่าเดี๋ยวไปเอาน้ำหนึ่งนะ ได้ถังน้ำมาแล้ว คราวนี้แหละกูจะไม่ตกลาวาตายแน่ๆโอ้
โอ้เจอเหล็กแล้วครับอุ้ยแล้วมีโอ้โหเหล็กอย่างลึก
แหมตรงนี้มีอะไรเปล่าโอ้ยโอ้โห skeleton สองตัวมันนี่มึงเจอกูแน่มึงโดนกูเซ็ตหย่อแน่อีกที่นี่อืมอืมสองตัวไม่พอโดนกูแน่อืมยังไง มึงอีกตัวนึงมึงยังไงอืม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  เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมซอมบี้ซอมบี้ร้ายแรง
อืม
ถ่านนี่อืมเก็บให้หมดเลยโอ้โห creepy creepy อืมระเบิดไปซะโอ้ยซอมบี้จังเลยทำไมแถวนี้มันเยอะจังวะ เอ้ยอืมตายซะมึงนี่ รูอะไร
รูเยอะป่ะปะ
โอ้ยเฮ้ยเจอเพชรอ่ามีเจ้าที่เฝ้าอยู่ มึงเจอกู เจ้าที่เหรอ มึงเจ้าที่เหรอมึงเจอพี่เจ้าที่เจ้าไงมึงเจอที่เจ้าหน่อยอะไรอ่ะเก็บให้หมดงะโอ้ยอิ่ม เฮ้ยเจออีกแล้ว เนี่ยเจออีกแล้วโอ้ยเจอรัวๆครับพี่น้อง แงะโอ้โหตรงนี้เลขบานเลย เลขบานไม่ได้แสดงว่ามันต้องมีไอ้บล็อกเหล็กใหญ่ๆตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีโอ้ยบอกเลยว่าก่อนออกไปนี่รวยเละ เก็บ โอ้ ในนี้ มีอะไรไหมอ่ะเก็บตรงนี้ด้วยข้างบนก็เยอะเฮ้ย redstone ก็เอาให้หมดนี่เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ เนี่ย redstone ด้วยแอบตรงนี้ก็มี หมดยังอ่ะไอ้โอ้โหเจออีกแล้วเจอเพชรเลยครับพี่น้อง โอ้ยเก็บไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ ระแวงไปหมดแล้ว เฮ้ยออกดีกว่านี่บอกเลยว่าลงมาตั้งนานโอ้ย creeper เป็นล้านตัวเลยครับพี่น้องนอนดีกว่า เฮ้ยจะโอ้ยสายลุงก็สวยอืมเก็บของก่อนเลยของเยอะมากว้าย โอ้ยคาบกางเกงเลยเดี๋ยว คาบอุปกรณ์ด้วยนี่รองเท้าเสื้อผงเสื้อผ้าไม่พร้อม cover me with diamond อ่ะ นี่จากนั้นอุปกรณ์โอ้โหเป็นไงฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวสิ่งทนน้ำปลาเหลือสีฟ้าทั้งตัวนึกว่ามินเนี่ยนตกแต่งทางเดินไปฟาร์มก่อนนี่อุปกรณ์มาพร้อมแล้ว ขอบคุณการลงเหมืองของผมตอนนี้อืมตรงนี้ด้วยขุดเลยตรงข้างบนนี่เดินไปแบบว่าขึ้นข้างบนแบบสบายสบายสะดวกสบายใจเงี้ย โอ้ อืม อืมปลูกต้นไม้มหาเทพนี้หนึ่งที่ อืมเหล็กเผาได้ทั้งนี้เลยเก็บเอ้ยต้องไปเก็บตรงนู้นดิเออกล่องแร่ วางเหล็กตรงนี้นะเอามาเผาด้วยตรงเนี้ยเออโอ้ยพรุ่งนี้ทำประตู Nether ดีไหม ลง Nether ไง ขอเคลียร์นี้ก่อนอ่าตรงนี้ด้วยนอนก่อน ตื่นเช้าขึ้นมาสดใสอีกแล้วขุดเคลียร์พื้นที่สำหรับการทำประตู Nether ก่อน ไปอืมวางนี่สำหรับวางน้ำไงวาง obsidian นี่ ตักลาวามาเลย เฮ้ยที่เห็นไกลๆนั่นมันอ่าชัดเจนเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่แสนไม่ดี นี่ไงเฮ้ยโจรร้ายอย่ามายุ่งกับกูนะไอสัตว์ บอกว่าอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อืมให้มันรู้สึกว่าไข่เป็นไข่ ตรงนี้ทำประตู Nether เลยเอ๊ะ วางสามอันสาม ฮะ อ๋อมันต้องใช้อีกสองอันเอ้าจิบหายไปแล้วสิอืม วางทำทางเดินไปอีก ชึบ หา gravel ทำไฟแช็ก จับ จับ อืมเล่นฟินไปเลย go to hell go to nether yeah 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 โอ้โหไง มาแล้ว อืมอะไรวะเนี่ยโอ้ยเขาสูงอะไอ้โดนโดนใจไหลจำโลกาโอ้ยเกือบโดนลาวาเผาแล้วกูเกือบเป็นอนาคินแล้ว
ข้าเกลียดท่าน
อืม ขุดไม่นี่ไงเตรียมของมาพร้อมแล้วน่าเป็นไงไฟเพียบ ไปครับโอ้ยอืมขึ้นมา ขุดให้หมดอุดเลยกูไม่กลายเป็นอนาคินแล้วกูบอกแค่นี้แหละตรงนี้มีอะไร ข้างหน้านี้ต้องมีอะไรเนี่ยเงียบๆปักไฟเดี๋ยวหลง อืมทำทางเดินไป เฮ้ยนี่ไง โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้แก๊สแก๊สแก๊สกูนี่มีแก๊สเดียวนะมีสามแก๊สแล้วก็กลายเป็นแก๊สแก๊สแก๊สเลยนะโอ้ย อ่ะอ่ะตีไม่โดนเฉย ว้าวเดี๋ยวได้แล้วเลยโชนโอ้โห ว้าวโดนด้วยเออโคตรเอาผมนี่โคตรแม่นเอาละเจ้าเป็นเส้นทางที่ข้าเลือกตรงนี้ ไม่โดนกูแน่โอ้ย โอ้โห โอ้ยไปอีกเลยข้างหน้าในมีแน่ๆอืมตรงทางไหนดีวะมันต้องไปแยกแยกแล้วล่ะอืมขอแยกนี้แล้วกันนะ ลองมาดูที่ตรงนี้จะมีอะไรหรือไม่ครับพี่ นี่ ปราสาทหมูครับ ปราสาทหมูแน่แหละได้เวลากินสเต็กเนื้อย่าง pork chop อืม เนี่ย ต่อเข้ามานี่ ครับ จุยจุย อืมตรงนี้ตรงนี้อืม ข้างล่างโอ้ยมีพริกหมูพริกหมูอืมเฮ้ยโอ้โหเป็นไงเจอเกาะทองเนี่ยพวกแล้ว เกาะอืมเกาะอะไรไม่สนใจ ลงไปใส่น้อง โอ้ย อืมได้เวลาโดของ นี่กินก่อน เพื่อความสุข ทุบเลย อะไรฮะ มองหน้าหาเรื่องมองหน้าหาเรื่องเออ ฮะมึงจะเอาใช่ไหมมองหน้า อืมกลายเป็น pork chop ไปแล้วสเต็กเนื้อย่างอร่อยเหาะ โอ้ยทองเยอะจังเลยนี่ <laughs> กูรวยทองแล้วกูเป็นนักขุดทองของจริงแล้วอันเนี้ย <laughs> โอ้ยตรงนี้อีกสองตัวอืมปิดเลยอืมตาย ตายตาย เฮ้ยกลองโอ้ย Nether อ่า Nether อันนั้นน่ะอันนั้นแหละ เออ Nether อันนั้นแหละจำชื่อไม่ได้ alert alert footage หาย alert alert
เนื่องจาก footage ก่อนหน้านี้หายไปต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ
อย่ายิงอย่ายิงโอ๊ย จับไก่อย่ายิงโอ้ ร้อนแต่ไปได้แท่ง blaze มาเยอะมากแล้วพอ โอ้ยสำรวจโอ้ยจะมาจอจอจอตกใจหมดอย่า ทำกูตกใจโอ้ยมึงอีกแล้ว กูจะอ้วกกับมึงแล้วนะ มีอะไรอีกไหมตรงเนี้ยอืม ตกใจไอ้เหี้ย มาไงวะ เฮ้ยอืมขุดเลยเอาให้หมด อืมเจอตัวแรกของ มานี่เลย มานี่เลยครับอืมเอาทองไปไอ้น้องพี่รู้น้องอยากได้เอาไป เอาของ อะไรเนี่ยเต็มตัวหมดเลยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอะเสียงอะไร มันดีใจเหรอ เสียงอะไรคุณผู้ชมคอมเมนต์หน่อยครับ โอ้ยโอ้ยเจอแน่ถิ่น Enderman นะต้องใช้พอดี Ender Pearl อ่าเจอกูแน่ Enderman อ่ะฮะ เจอแคมป์ขนาดย่อมๆกูแน่ Enderman เหรอ ฮะคิดว่าตัวสูงกว่ากูมึงคิดว่าเท่มากไหมวะฮะ อืมขุดขุดให้หมด อืมขุดมึงอ่ะขุดมึง Enderman ห่าพวกมึงอ่ะ นะคุณผู้ชมอีกสามชั่วโมงเจอกันหา Ender Pearl แป๊บ กลับบ้านแล้วสามชั่วโมงเป็นล้าน โลกปัจจุบัน นอนแล้ว ไอ้เก็บของเลยอืมจริงๆมาเก็บแล้วรอบหนึ่งไง เออ เอาล่ะได้เวลาทำการ craft สิ่งนั้นไอ้เจ้านั่นน่ะเออเดี๋ยวก่อนทำ enchant ก่อนทำโต๊ะ enchant ก่อนเดี๋ยวโต๊ะไม่เก่งอ้อยไปทำกระดาษไล่อ้อยแห้งเฉาพระเจ้าไม่อยู่อีหนังสัตว์มาทำสมุดเลย เฮ้ยหิวด้วยอืม กินโชว์เฮ้ย มีอะไรไหมเฮ้ยกระดาษอีกแล้ว โอ้ยทองอืมขออนุญาตปลาไปเก็บไว้ก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
A few moments later.
อืมโคตรพร้อมโคตรตึงอุปกรณ์พร้อมพร้อมที่จะไปตายพร้อมที่จะไปแตก <laughs> enchant ทั้งตัวยังไง
ลูกตา นำทางพี่ไปสู่ความตายเฮ้ย ลงมาสิครับ
โอ้ยเดินมาโคตรจะไกลโคตรโคตร โอเคยังเป็นทางนี้อยู่ ฮะไปไหนแล้ววะอ๋อยังอยู่โอเคยังอยู่ อืม อ่ะนึกว่าแตก เฮ้ย มันย้อนหรือเปล่าวะเฮ้ยมันย้อนนี่หว่าเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่า อันแน่ แน่อะแตกตรงนี้ด้วยอืมมีลางสังหรณ์อ่ะแน่ กูเจอมึงแล้ว Ender อืมขุดลงไปเลย ลงมาอีก ข้างล่างนี่แน่ๆเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอุ้ยแถมเจอห้องประตูไอ้ยัย silverfish โอ้ silverfish ทำลายรังก่อนเลยเฮ้ยยัก ต่อประตู ต่อไปเลยนี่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  ครับ ว้าว เอาล่ะ Enderman Ender Dragon มึงตายแน่ๆมึงเจอกูกูน้ำสองถัง ง่ายกูมาแล้วมึงเจอกู โอ้โห เจอ Enderman เพียบเลยโคตรจะสวยอ่ะ ยิงก่อนเลยนี่ ไงนัดเดียวโดนเลย โคตรตึงนี่โอ้โหเป็นไงโคตรจะแม่น อ่าเป็นไงโคตรจะแม่นเฮ้ยจอโล go go อ้าวไม่โดนสูงหน่อย อันนี้เป็นไงโดนโคตรจะแม่นนะครับ ต่อขึ้นมาเลย โอ้จ้าดูว้าวโอ้โหวางน้ำไม่ทันโล่แม่งขวาง อืมต่อน้ำขึ้นไปเลยไม่เปลืองดิน ต่อขึ้นมาข้างบน ทำลาย หัวใจ อืม อืมอืมนี่อืมดีนะดินช่วยกันอยู่ เฮ้ยยิงด้วยไหนๆก็ขึ้นมาแล้วยิงเลย มึงด้วย อะโอ้โหยังมีพวกอยู่ในกรงเหล็ก กรงเหล็กเดี๋ยวกูยิง โอ้โหเป็นไงโดนด้วยธนูโคตรเยอะตรงนั้น ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะครับ ตรงนี้ด้วยครับเชิบเชิบ แปะเลยโอ้โหเป็นไงแม่นเกินเอาล่ะมังกรได้เวลาตายของมึงแล้ว พูดก่อนเดี๋ยว Enderman มาตีกู คุณคนหวงของ โอ้โหโดน นี่ก็โดน อือหือโคตรจะแม่น โอ้ยแม่นเกินแม่นผิดแล้วแม่นไปแล้วครับพี่มังกรบอกขอร้องพี่อย่าแม่นผมมากกว่านี้เลยอย่า เดี๋ยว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 เสียงดังโอ้เสียงดังโคตรเสียงดังโคตรเสียงดังโคตรอืมอืมอืมตอกตอกเสาเข็มอืมโดนกูเซ็ตหย่อแน่มังกรแฮะ มังกรเหรอคิดว่ามึงเท่มากไม่ กินก่อนหิวอืมโอ้แม่นอีกแล้วอืม เฮ้ยไม่โดน รอบนี้ต้องโดนอ่าโดนรอบนี้ต้องโดนโอ้มังกรบอกพี่อย่าแม่นมากเลยเลยพี่ผมกลัวพี่ อย่า โอ้ยยิงเลยอืม มึงมึงโดนไม่โดน โอ้ยมันลงมันลงมันเหมือนจะลงมันเหมือนจะลงเอาขวานมาลองสับดูดิว่ามันแรงไหมวะ สับขวานโอ้ เจ็บ โอ้โหเสียงโคตรดังดังโคตรโคตรละดังดังสุดๆหูแทบคิวแทบกระเด็น ไม่ดีเลยรู้สึกเหมือนดาบจะดีกว่าเนี่ย สับมาใช้ดาบแล้วกันนะ เร็วกว่าเยอะนี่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 อ้าวไหน ยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโอ้ยมันทิ้งระเบิดมา อืมโดนมังกรบอกร้องขอชีวิตพี่อย่าแม่นมากกว่านี้เลยพี่ผมกลัวแล้วพี่นี่มันมือ sniper ช่ำชองกันชัดโอ้ อืมอืมอีกสองนัดอีกสองนัดเท่านั้น one more one more เย้ <laughs> จบแล้วจบแล้วที คนง่วงกันตอนเนี้ย อืมโอ้ยเลเวลไหลรวมมังกร เลเวล กูสูบบุรุษเลยกูสูบบุรุษเลย <laughs> อิ่มอิ่มเลเวลแอบกูสูบบุรุษทั้งหมดแหละตรงเนี้ย เนี่ย เก็บไข่มังกรกันอืมไหนวะ เฮ้ยอ่ากูเจอแล้วเทียนมันอยู่ไหนวะเทียนเทียนเอาเทียนมาดิเทียนหรือท็อตท็อตหรือเทียนโคมไฟอะไรสักอย่าง โอ้ยกูตื่นเต้นกูจะได้นอนแล้ว อืม เก็บมาเลย next generation กลับบ้านดีกว่าจบเกมแล้วครับฟู จบเกมแล้วครับฟู กลับบ้านแล้วโดดลงไปเลยงับ อะไรไทเตอร์อะไรกอครับกอ เฮ้ยปักเลยไงอิ่มอิ่มไงแท่นบูชาโทฟี่ไง โอ้ยจบแล้ว แล้วนี่คือการเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของผมนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายจ้า